มหาหวย อ่าสวัสดีทุกคนนะ วันนี้อาจารย์อเนกศรศิลป์จะมาคำนวณ หวยไทยประจำงวดวันที่ หนึ่ง กันยายนปีหกสามนะ ก็วันนี้ จะมาฝากเรื่อง ไลน์ แอดให้แอดมาหน่อยนะ ไลน์ แอด แอดมหาหวยนะ M A H A H U A Y นะ ก็แอดมาแล้วมาร่วมกิจกรรม เอากำไร อาจารย์จักรทองโอ้ยจะหล่น เอากำไรอาจารย์จักรทองกันนี่เป็นไงเห็นไหม สวยๆเลย ตอนนี้หากันเต็มไปหมดนะ นี่เลยมูลค่าสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เลยเข้าร่วมไลน์แอดนี้นะ แล้วก็ พิมพ์ว่าเข้าร่วมกิจกรรมอาจารย์อเนก เดี๋ยวภายในวันจันทร์หรืออังคารหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะแจกจะบอกชื่อผู้โชคดีที่ได้นะ ก็ สำหรับวันนี้จะมาคำนวณหวยไทย สูตรหวยไทยศรศิลป์จากหาดใหญ่เลยนะ ก็จะมาคำนวณให้ดูว่า จะเข้าหรือไม่เข้านะ เพราะว่างวดที่แล้วอาจารย์คำนวณมันเข้าเข้าหนึ่งหนึ่งก็เดี๋ยว จะคำนวณงวดที่แล้วให้ดูก่อนแล้วกัน สำหรับอ่านี่พูดเรื่องนี้ก่อนสำหรับ เมื่อวานฮานอย ไม่ถูกเลยอาจารย์ก็ เซ็งเหมือนกันไม่รู้ทำไมไม่ถูกนะ ก็เดี๋ยวจะมาแก้ตัวกันอีกที ก็กำลังเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยล่ะนะ อ่าเดี๋ยวนี่จะมา พูดถึงงวดก่อนก่อนงวดก่อนรางวัลที่หนึ่งมัน ออก ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งอันนี้คืองวดของวันที่หนึ่งสิงหานะ นี่ ล่างมันออกเก้าสองฮะอันนี้งวด หนึ่งสิงหาคมหกสาม อันนี้จะมาโชว์สูตรเฉยๆว่าคิดแล้วมันเข้านะ อันนี้สองตัวนี่รางวัลที่หนึ่งอันนี้สามตัวก่อน ห้าเจ็ดห้า เก้าสามหนึ่งนะ ห้าเจ็ดแปด แปดศูนย์เก้าอ่ะ แล้วจะมาลองคิด เขาเรียกว่า คิดสูตรโชว์สูตรที่อาจารย์เนี่ยลองคิดดูว่า มันถูกหรือเปล่า ก็สำหรับ ตอนเนี้ย อาจารย์อาจจะยังไม่บอกนะว่าสูตรมันคิดยังไง นะ จะยังไม่บอกสำหรับใครที่ดูแล้วลองเอาไปคิดตามดูว่าเฮ้ยอาจารย์เขาคิดยังไงวะ ทำไมมันถึงได้เลขนี้นะ มันเป็นสูตรที่หาดใหญ่ที่อาจารย์เคยทำมานะ ก็เลยเอามาลองมา ใช้ในสำนักนี้ดูอยากให้ทุกคนได้ร่ำได้รวยกัน จะได้เอาเงินไปทำบุญนะ แปดสิบหกแปดแปดนี่ ได้หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด งวดที่แล้วออก หนึ่งหนึ่ง ถูกไหม งวดวันที่สิบหกสิงหาออกหนึ่งหนึ่ง อ่า คราวนี้ มันถูกไงสูตรนี้มันถูก อาจารย์จะเอาสูตรนี้แหละมาคำนวณของสูตร งวดนี้ อ้าวทะลุเลยจบกันนะ นี่อ่ะหนึ่งหนึ่งแปดแปดอันนี้คือ เลขของงวดที่แล้วมา เรามาคำนวณเลขงวดนี้กันว่า มันจะ ได้อะไรสำหรับเลขเด็ดนะ อาจารย์จะยังไม่บอกนะว่าสูตรคิดยังไง นะ ถ้ามันถูก มันถูกบ่อยๆ อาจารย์ก็จะบอกวิธีคิด จะได้เอาไปคิดกันที่บ้าน นะเผื่อแบบไม่ว่างดูอาจารย์แต่อยากให้ดูนะ ให้สนับสนุนกัน จะได้แบบ มีกำลังใจในการทำไปเรื่อยๆนะ อ่าเจ็ด สองบวกหกนะ สาม เลขที่ได้คือหนึ่งแปด หกสาม หนึ่งแปดหกสาม อาจารย์ว่า น่าจะเป็นเด่นหก รองสาม เด่นหกรองสามเดี๋ยวอาจารย์เขียนอีกใบให้ดีกว่า อ่ะ อ่า สำหรับใครที่ดูบ่อยๆนะแล้วยังไม่แอดไลน์แอดฝากแอดด้วยนะไลน์แอดเนี่ย ไลน์แอดมหาหวยนะ M A H A H U A Y พูดคุยกันได้ขอเลขกันได้ในนี้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอดูคลิปได้ ขอเลขเลยเดี๋ยวให้ทีมงานส่งให้เลยนะสำหรับคนที่รีบอะนะ ก็อยากได้เลขเร็วแอดมาแอดมาในนี้ เดี๋ยวจะสร้างกลุ่มด้วย กลุ่ม สำหรับ ไม่รู้ว่ากี่คนอาจารย์จักรทองบอกห้าสิบหรือร้อยคนนี่แหละอาจารย์ก็ไม่รู้นะแต่จะมีกลุ่มแน่นอน อันนี้ของงวดวันที่หนึ่งกันยานะ เด่น รอง เด่นหก รองสาม อ่าโอ้ยผิดอันนะ ตรงนี้ เด่นหกรองสามเห็นกันนะเห็นทุกคนนะ จับสองตัว จับสองตัวอาจารย์มองเป็น หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด สามห้า สามสอง อ่า สามสามน่าจะมา แล้วก็ สามศูนย์ นะนี่ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าชอบจริงๆ อาจารย์ชอบ หกสามหกห้า สามศูนย์ อาจารย์ชอบสามตัวนี้ ทำไมถึงเป็นสามศูนย์ อาจารย์ว่าศูนย์เนี่ย น่าจะมาในงวดนี้ เพราะงวดที่แล้วไม่มีศูนย์เลย เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง ล่างแปดแปดไม่มีศูนย์เลยศูนย์น่าจะมา ไม่ศูนย์หก อ่ะเอา หกศูนย์ศูนย์หกไปอีกตัว กลับด้วยนะ เล่นอะไรต้องกลับด้วยนะ เข้าใจไหมเนี่ยหกสามสามหก ศูนย์สามสามศูนย์นะกลับด้วยหกศูนย์ก็น่าสนใจพอสมควร อ่ะสำหรับคนที่อยากให้จับเลขสามตัว อาจารย์จะจับให้สามตัวนะ จับสามตัว สูตรมันคำนวณมาได้ว่าหนึ่งแปดหกสามนะเนี่ยเห็นไหม หนึ่งแปดหกสาม ถ้าสามตัวหน้าลุ้นที่หนึ่ง หนึ่งแปดสาม หกสาม ศูนย์ หกสามศูนย์ น่าจะมานะ แปดหกสาม อีกตัวหนึ่งเป็น อ่า จากสถิติที่ดูนะ หก หนึ่ง แปด สำหรับ นี่ ลงลายเซ็นก่อน เราไม่เชื่อว่าเป็นของอาจารย์นะ เด่นหกรองสาม นะ ลองดูกัน ว่า จะเป็นยังไงงวดนี้หวยไทย อาจารย์เพิ่งเคยให้หวยไทย ที่นี่ครั้งแรก ก็อยากให้มันถูกเพื่อให้ทุกคนได้ร่ำได้รวยกัน จะได้มีเงินไปเที่ยว วันหยุดปีใหม่วันหยุดเทศกาลหยุดยาวกันนะ หรือใครที่ อยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเวลาไปข้างนอกนะ นี่เลย กำไลอาจารย์จักรทอง เข้าร่วม ไลน์ แอดมาเข้าร่วม ไลน์ แอดมา at m a h a h u a y นะเข้าร่วมแล้วพิมพ์ว่าเข้าร่วมกิจกรรมอาจารย์อเนก ก็จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ กำไลอาจารย์จักรทองนะมูลค่าสี่ร้อยกว่าบาทเลยทีเดียว นะ สำหรับวันนี้ อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนร่ำรวยส่วนเลขฮานอยวันนี้ อาจารย์เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วติดตามได้ในเพจมหาหวยนะ เข้าไปดูในเพจกันได้เลยนะหรือถ้าใครไม่สะดวก ขอมาใน ไลน์ แอดเลยเดี๋ยวอาจารย์ให้ลูกศิษย์ส่งให้นะ โอเค ขอให้ร่ำรวยโชคดีเสร็จแล้วไปทำบุญทำทานกันด้วยล่ะ เจอกันในงวดหน้าสวัสดี